สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง แม่เหล็กและแรงระหว่างแม่เหล็ก แม่เหล็กคือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบได้ แม่เหล็กแบ่งเป็น2ประเภท 1. แม่เหล็กธรรมชาติเรียกว่าแมกนีไทต์ 2. แม่เหล็กประดิษฐ์มีรูปร่างที่หลากหลายตามวัตถุประสงค์การใช้งาน เช่น แม่เหล็กรูปตัวยู แม่เหล็กรูปแท่ง แม่เหล็กรูปวงแหวน แม่เหล็กรูปเกือกม้า
ในการจำแนกวัตถุออกเป็น 2 ประเภท คือ วัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ และวัตถุที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ครับ
เราจะสังเกตได้ว่ากลุ่มของวัตถุที่แม่เหล็กดูดได้นั้น ไม่ว่าจะเป็นตะปู ลวดเสียบกระดาษ กระป๋องน้ำอัดลม ไม้บรรทัดเหล็ก ลูกกุญแจ ล้วนจะเป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นั้นคือ หนังยาง ดินสอ ปากกา เหรียญ แก้วน้ำพลาสติก จะเป็นวัตถุที่ไม่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบครับ
วัตถุที่มีสารแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบ คือวัตถุที่มีก้อนแม่เหล็กขนาดเล็กมากๆ เรียงตัวกันอยู่อย่างไม่เป็นระเบียบ เต็มไปหมดภายในเนื้อของวัตถุที่นั้น โดยก้อนแม่เหล็กแต่ละอันจะมีอิสระที่จะหันไปทางใดก็ได้ แต่เมื่อนำเข้าใกล้แท่งแม่เหล็ก วัตถุเหล่านี้ก็จะถูกเหนี่ยวนำโดยสนามแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กนั้นทำให้กลายเป็นแม่เหล็กชั่วคราว จึงดูเหมือนวัตถุนั้นแม่เหล็กดูดได้ค่ะ ซึ่งวัตถุที่มีสารแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบเหล่านี้ จะทำมาจากโลหะจำพวก เหล็ก หรือนิกเกิล เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ดังนั้นเมื่อนำขั้ว N ของแท่งแม่เหล็กเข้าใกล้กับวัตถุที่มีสารแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบ เส้นแรงแม่เหล็กที่ออกจากแท่งแม่เหล็ก จะผ่านเข้าไปในเนื้อของวัตถุ และเหนี่ยวนำให้วัตถุนั้นเกิดขั้ว S ขึ้นทางด้านที่อยู่ใกล้กับแท่งแม่เหล็ก ส่วนอีกด้านหนึ่งที่อยู่ไกลจากแท่งแม่เหล็ก จะเกิดเป็นขั้ว N ค่ะ
แม่เหล็กมีสองขั้วคือขั้วเหนือใช้สัญลักษณ์ N และขั้วใต้ใช้สัญลักษณ์ S เรามาสังเกตแรงระหว่างแม่เหล็กกันนะคะ
ชุดแม่เหล็กที่ผูกเรียบร้อยทั้งหมด 2 ชุด หันแม่เหล็กขั้วเหมือนกันเข้าใกล้กัน สังเกตผลที่เกิดขึ้น หันแม่เหล็กด้านที่มีขั้วต่างกันเข้าใกล้กัน แล้วสังเกตผลที่เกิดขึ้น การนำแม่เหล็กวางบนโต๊ะราบเรียบ เมื่อนำแม่เหล็กเข้าใกล้กัน จะทำให้เห็นว่าแม่เหล็กเคลื่อนที่ได้
แม่เหล็กแต่ละแท่งจะมีแรงกระทำต่อกันและกัน โดยอาจจะเกิดแรงดูดหรือแรงผลัก เช่น เมื่อวางแม่เหล็กขั้วต่างกันไว้ใกล้กัน จะเกิดแรงดึงดูดเข้าหากัน เมื่อวางขั้วแม่เหล็กเหมือนกันไว้ใกล้กัน จะเกิดแรงดึงผลักออกจากกัน ประโยชน์ของแม่เหล็ก มนุษย์ได้นำประโยชน์จากสมบัติของแม่เหล็กมาประดิษฐ์ของเล่นของใช้ เช่น ใช้แม่เหล็กติดที่ประตูตู้เย็น เพื่อให้ตู้เย็นนั้นสามารถปิดสนิทป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้เย็นได้ และนอกจากนี้ยังมาทำเป็นของเล่นโดยติดแม่เหล็กไว้ที่ปลายคันเบ็ด เพื่อให้ดึงดูดปลาที่มีติดแผ่นแม่เหล็ก ติดแผ่นแม่เหล็กไว้ที่ผนังห้องครัว และนำเครื่องครัวที่มีสารแม่เหล็กมาดูดติดกับแผ่นแม่เหล็ก เพื่อความสะดวกในการใช้งาน นอกจากนี้ยังใช้แม่เหล็กทำเข็มที่อยู่ในเข็มทิศเพื่อหาบอกทิศเหนือและทิศใต้ เด็กๆคิดว่าเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือทำโครงสร้างของบ้านจัดว่าเป็นแม่เหล็กใช่หรือไม่ จริงๆแล้วแม่เหล็กที่ทำประตูรั้วหรือทำโครงสร้างของบ้านนั้นเป็นสารแม่เหล็ก เพราะแม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือทำโครงสร้างบ้านได้ ซึ่งวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้เราเรียกว่าสารแม่เหล็ก